สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ ใครอยากเจอคุณใจจะขาด เขาคนนั้นจะเป็นใครกันนะคะ ที่อยากจะเจอคุณใจจะขาด คนคนนี้อยู่ในลัคนาหรือราศีธาตุไฟนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดิน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำเมถุนตุลอ๋อไม่ใช่ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดิน กันมังกรพฤษภ เขาเป็นคนที่ถ้าพูดตรงๆอะถ้าพูดตรงๆค่อนข้างที่จะ รักตัวเอง ถ้าพูดตรงๆก็คืออาจจะมีความเห็นแก่ตัวอะ คือจริงๆผู้อ่านไม่อยากจะใช้คำนี้ไง แต่ว่า พูดให้เข้าใจง่ายแล้วกันเนาะ ก็คือมีความเห็นแก่ตัวนิดนึง คือมันจะเป็นเส้นกั้นบางๆระหว่างคนที่รักตัวเองมากๆกับคนที่ เห็นแก่ตัว เขาจะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็คือมีความรักตัวเอง ต้องการสิ่งที่ ดี ให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรื่องมากเลือกมาก ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิก แล้วก็ จุกจิกเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองอะ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะมองการไกล หรือว่ามองไปในอนาคตมากกว่าที่จะทำอะไรแค่ให้จบภายในวันเดียวหรือว่าแบบ คือทำแค่ให้มันจบวันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เขาอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรอ่ะเขาจะคิดถึงเรื่องอนาคตคิดถึงวันข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไง ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วในอนาคตจะเป็นยังไงหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างมันจะต้องมีการ วางแผน แม้แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย เขาก็จะ ถ้าจะเลือกคนรักอะค่ะ เขาก็จะเลือกคนรักที่ หนึ่งเขาต้องรักแหละ หนึ่งคือมันต้องมีเรื่องของความรู้สึก เขาต้องรักคนคนนั้น และคนคนนั้นก็ต้องรักเขา และ คนคนนั้นก็ จะต้องมีอะไรที่ คู่ควรนะคะคู่ควรหรือว่ามีอะไรที่ น่าชื่นชม หรือเป็นหน้าเป็นตาอะไรให้กับเขาได้ด้วยอ่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปรักใครคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นเนี่ย ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรที่พิเศษมากมายอ่ะ เขาก็จะเริ่มแบบ จู้จี้จุกจิกกับคนคนนั้นเพื่อให้คนคนนั้นปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมอะไรให้มันดีขึ้นอ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะสมมุติว่า ถ้าเขาไปชอบคนคนหนึ่งถ้าเขามีแฟนแล้วแฟนเขาก็เป็นคนธรรมดาแบบเงียบเงียบเรียบเรียบไม่มีอะไรโดดเด่นเลย แต่ ด้วยพื้นฐานของเขาอะที่เขาต้องการคนที่เป็นหน้าเป็นตาให้เขาได้ก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดต้องการแบบว่า สามารถ เอาแฟนเอาคนรักไปอวดกับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไปจู้จี้จุกจิกกับแฟนเขาว่าแบบเธอแต่งตัวให้มันดีหน่อยสิแบบเสื้อผ้าแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยหามาใส่หน่อยสิแต่งตัวให้มันดูดีดูภูมิฐานดูมัน ดูแพงหน่อยสิเธออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าสมมุติแฟนอาจจะแบบไม่ค่อยแต่งหน้าก็จะแบบ เธอไปทำผมทำเผ้าแต่งนงแต่งหน้าอะไรให้มันดีหน่อย จะพาไปกินข้าวกับเพื่อนจะพาไปเจอเพื่อนอะไรแบบเนี้ยคือจะต้องมาจู้จี้จุกจิก เพื่อที่จะ ให้ได้ดั่งใจเขาอ่ะ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คนที่ อยากจะเจอคุณใจจะขาดตอนนี้เนี่ยนะ ผู้อ่านรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบ มามาไปไป on on off off เหมือนจะจบกัน เหมือนจะหันหลังให้กัน แต่มันก็ไม่จบ มันก็จะมีแบบ มีทั้งความสุข มีทั้งความเศร้า ปนเปกันไประหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะเป็นอย่างที่ผู้อ่านบอกก็ได้ก็คือ คุณอาจจะเป็นคนที่เขารัก แต่ เขายังรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เขาอยากให้คุณทำนั่นทำนี่เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ จู้จี้จุกจิกกับคุณหรือว่ารู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่ คุณยังไม่ใช่แบบที่เขาต้องการมากพอ มันมีการเปรียบเทียบ มันมีการ ชั่งน้ำหนักชั่งจิตชั่งใจ บางครั้งเขาก็เอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าแบบ ทำไมคนนั้นแบบ เขาเก่งอย่างงู้น เขาเก่งอย่างนี้ เขามีชื่อเสียงอย่างนั้น ดูหุ่นเขาสิ เขาดูแลตัวเอง มี รูปร่างดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ เขาอาจจะเอาคุณไปเปรียบแบบนั้น แล้วก็อยากให้คุณทำนู่นทำนี่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้แบบ เพื่อที่เขาจะได้มีแฟนที่ perfect สามารถเอาไปอวดได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีมันก็ทำให้คุณกับเขาอ่ะมัน ต้องทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากัน ความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบ on on off off เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวกลับมาดีกันใหม่ ไอ้ข้อดีของเขาอ่ะก็มีเหมือนกัน คนคนเนี้ยเขาก็มีข้อดี คุณถึงได้ชอบเขา และคุณก็มีข้อดีของคุณที่ไปถูกใจเขาทำให้เขาชอบคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะผู้อ่านมองว่ามันมีเรื่องดีๆอยู่ มันมีความรู้สึก ชื่นบาน สดใส คุณสองคนชอบกัน นะคะ แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ถูกใจไปหมดทุกอย่างอะ ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนี้ด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างจะ จู้จี้ ค่อนข้างที่จะช่างเลือก แล้วก็มีความเห็นแก่ตัวอยู่ในตัวนิดๆ ก็คือ เอาแต่ใจตัวเองว่างั้นเถอะ ไม่นึกถึงใจคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าแล้วอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ขอดูอีกนิดหนึ่งว่า ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ห่างๆกันไปหรือว่าทะเลาะกันอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจ แต่เขาก็ยังตัดคุณไม่ขาด เขาถึงได้ อยากเจอคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขายังอยากอยู่ใกล้ๆคุณ จริงๆอ่ะเขาอยากให้คุณยอมเขามากกว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ไม่รู้ว่า คุณกับเขาเนี่ย ไม่รู้ใครยอมใครมากกว่ากันแหละ แต่ว่าผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอะอยากให้คุณยอมเขา เพราะว่าเขาดูแบบ อยากเอาชนะคุณนะอยากจะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ หรืออยากเป็นคนกุมอำนาจอะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึก เจ็บปวด มีความรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็ จริงๆอ่ะยังคาดหวังว่า ยังมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่อะว่า มันจะกลับมาดีกันได้ มันยังไปต่อได้ ก็ยังคิดถึงอยู่ ยังอยากกลับมาหาอยู่ แต่ก็มีอีโก้ ในความคิดถึงนั้น ในความ โหยหา ในความอยากที่จะกลับมาหาเนี่ย เขาก็ยังมีความ เคือง มีความ โกรธอะ คือผู้อ่านรู้สึกว่าถ้าเขาจะกลับมานะ เขาจะต้องแบบ พูดหรือทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นฝ่ายผิดมากกว่าที่เขาเป็นฝ่ายผิด ถ้าเขาจะกลับมา เขาจะไม่ได้กลับมาแบบ ยอมรับผิดทุกอย่าง คานเข่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะมาขอโทษ แบบ ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ ฉันยอมรับผิดทุกอย่าง คืนดีกันเถอะนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ แต่ เขาจะกลับมาในเชิงที่ว่า ก็ยังคิดถึงแหละ ก็ยังรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเธอก็รู้ใช่ไหมว่าที่เราทะเลาะกันน่ะ ก็เพราะเธอนั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นทำนองที่ว่า แบ่งรับแบ่งสู้ คือ จะไม่ยอมผิดคนเดียว เขาจะโยนความผิดอะไรบางอย่างให้กับคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกว่า เออ ใช่ มันก็เป็นความผิดของฉันจริงๆแหละ แล้วคุณก็โอเค ยอมยกโทษให้ แล้วก็กลับไปคืนดี คือเหมือนแบบให้เจอกันครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์นั้น แล้วเขาจะ ติดต่อกลับมาไหมเร็วๆนี้ ขอดูซิ มาค่ะติดต่อกลับมา ติดต่อกลับมานะ เร็วๆนี้แหละ ก็จะกลับมาคืนดีกลับมา แก้ไขปัญหากลับมาเยียวยาจิตใจกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกอะก็คือว่าเขาจะไม่ยอมรับผิดอยู่คนเดียวเขาก็จะมีวิธีพูดของเขาอะเขาอาจจะไม่ได้พูดเหมือนที่ผู้อ่านพูดก็ได้นะแต่เขาอาจจะใช้วิธีแบบพูดนิ่มๆพูดอะไรสักอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดอะ โดยที่อาจจะไม่ต้องพูดตรงๆว่าเธอผิดอะไรอย่างนี้ก็ได้อาจจะแบบทำตัวน่าสงสารทำตัวแบบ เหมือนตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยจนคุณรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันผิดวะ แบบเนี้ยก็ได้ แล้วแต่วิธีของเขาอะค่ะแต่ว่าไม่ว่าจะวิธีไหนไม่ว่าจะเป็นการพูดตรงๆหรือพูดอ้อมๆหรือจะใช้วิธีการเสแสร้งแกล้งทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณต้องแบ่งความผิดไปจากเขาอะเขาจะไม่ยอมผิดคนเดียวว่างั้นเถอะ แต่อยากกลับมานะอยากกลับมาแต่ไม่อยากเป็นคนผิดฝ่ายเดียวอยากกลับมาแต่ก็ยังมีอีโก้ค้ำคออยู่ <laughs> เขาจะติดต่อกลับมาเร็วๆนี้นะคะแล้วก็แต่มองดูว่า คุณก็คงจะไม่ได้โกรธเคืองอะไรเขามากหรอกในตอนที่เขากลับมาแล้วก็ มาคุยกันมาปรับความเข้าใจกัน ก็จะคืนดีกัน แล้วก็กลับมารักกัน มีความสุขกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะผู้อ่านมีความรู้สึกว่ามันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่เวลารักก็รักกันมากมีความสุขมากเวลาแบบ มีความสุขก็คือสดชื่นสดใส ฟินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีปัญหากันก็คือ หันหลัง เลิกกันไปเลย ห่างกันไปเลย แล้วพอหายไปปุ๊บ สักพักก็กลับมาอีกแล้ว มันจะเป็นอารมณ์เนี้ย บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ทำให้เลิกกันได้ทำให้หันหลังจากกันได้ไม่ค่อยทนกันสักเท่าไหร่ เวลามีความสุขก็มีความสุขมากเวลาทุกข์ก็เวลาทะเลาะกันก็คือแตกหักกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็ไม่ยอมกัน ด้วยความที่เขาก็เป็นคนอย่างนั้นด้วยอะเนาะ เขาก็ไม่ค่อยยอมใครเหมือนกันอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้คนที่อยากเจอคุณใจจะขาด ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ